ครับครับ
ก็มีเตาแก๊สสองชุดนะครับ มีหม้อมีหม้อไฟฟ้าอ่ะหม้อแก๊สหนึ่งชุดนะครับ ก็จะมีหม้อไฟฟ้าหนึ่งใบ นะครับมีข้าวอบ
ข้างในนี้คือใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
ไอ้กระติกน้ำลงน้ำร้อนอะไร
ใช้ได้หมดครับ
ไม่ต้องขนมางั้นนะ
ข้างหลังนี่ก็นั่งทานได้ตอนนี้เด็กเอามาข้าวมากอง
ครับครับ คือมาใช้ใช้ในนี้ได้เลยปรุงอาหารในนี้ได้เลย
ปรุงในนี้ครับแล้วก็ล้างจานที่นี่แล้วก็นั่งทานในนี้บ้างก็ได้นะครับ
ครับครับ
พูดไปด้วยในหม้อไหเขาให้เรายืม
ให้ให้ใช้ได้อนุญาตให้ใช้
อย่าง